อันนี้ปาล์มทลายที่3ของต้นนี้ค่ะ
อยากรู้ว่า1 เดือนใช้หมอปาล์มน้ำหนักจะขึ้น เท่าไหร่
10 ตั้งแต่วันที่10ค่ะวันที่10พฤษภาใส่หมอปาล์มเข้าไป อยากรู้ว่า น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นไหม อยู่ในขั้นทดลอง แต่ปาล์มดกนะคะเนี่ย ได้13ทลายต้นนี้ ลูกใหญ่ดีค่ะ
คราวที่แล้ว17 โลใช่ไหม
ค่ะ
ดูซิว่าจะเพิ่มเท่าไหร่ น้ำหนัก
19 โลครึ่ง
เพิ่มมา2 โล
เพิ่มมา2 โลครึ่ง
กี่วัน
เพิ่งใส่หมอปาล์มไป10 วันค่ะ ใส่ไปเมื่อวันที่10พฤษภา กิโลกรัม จะไปดูบนรถ บนรถมีแต่ทลายใหญ่ๆ นี่ค่ะ ในสวนปลูกกระชายไว้ กระชายกำลังโต มีคนงาน1คน
7 โลทำไมมันหนักงี้วะ
19 โลครึ่ง
มาถ่ายทำไม ถ่ายมั่วๆมันต้อง ไปตัดต่อให้ดี
อันนี้ปาล์ม16 ปี
โอ้ ไอ้น้ำของน้ำแข็งอ่ะใช้มึงเอาไปไป